สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ตลาดเย็นอำเภอศีขรภูมิไปกันเลยค่ะ เฮ้ยลูกชิ้นน่ากินจังเลย กินไหมเพื่อนๆกินไหม
เอากันเลย
เอาก่อนเลย
เฮ้ยซื้ออะไรกินดีอ่ะ
เราอยากกินสลัดอ่ะ
ไปดีปะ
ไปดิ
น้องไม่เอาหมดอย่างเดียวเนาะ เลือกได้ไหมคะ ได้ค่ะ ลองเลยอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ ได้สลัดมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปซื้ออะไรกินดี
นี่นะไม่เลือกก่อนสองไม้
สองไม้เหรอ
สามมะพร้าว ไม่เห็นนะ
มันเห็นเป็นถุงมากกว่า ไม่มีแบบใส่
นี่เป็นลูกก็มี
ค่ะแถมไม้หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะชาเย็น ถูกมาก
ลิ้นจี่ก็อร่อยนะคะ ช็อปตลาดเย็นสีขอได้อะไรบ้าง ไปดูกันเลย อย่างแรก ลูกชิ้นครับ
ได้สลัดแล้วก็ยำแล้วก็หม่าล่าค่ะ
ได้น้ำโค้กค่ะ
อันนี้ได้พะโล้กับขนมปังแล้วก็ชาเย็นไปกินหมดแล้ว
ค่ะ นี่ก็น้ำเหมือนกันลิ้นจี่สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปที่ปราสาทศรีขอรภูมิ
ไป
ไปกันเลย
และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงปราสาทศรีขอรภูมิแล้วนะคะ ค่าธรรมเนียมในการเข้าชมนะคะ
ชาวไทย 10 บาท
ต่าง
ชาติ80 บาทนะคะ เปิดเวลา 7:30 ถึง
6 โมงเย็นนะคะ
ค่ะ จุดตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บเงินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมปราสาทกันเลยค่ะ
ไปกันเลย และนี่ก็คือปราสาทศรีขอรภูมิค่ะ
ลุยกันเลย จะพาเพื่อนๆไปชมรอบๆปราสาทนะคะจะมีสระ อ้อมปราสาทเลย คนมาถ่ายรูปเยอะมาก และนี่ก็เป็นภาพหลังของปราสาทนะคะ
สลักสวยมาก และนี่ก็เป็นจุดไฮไลท์ของปราสาทศีขรภูมินะคะ จะมีปราสาทอิฐ5หลัง แต่ว่าจะมีบริวารปราสาทนะคะ มีแค่4หลังค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะพาเพื่อนๆไปที่
สระสี่เหลี่ยมกันนะคะ
สระสี่เหลี่ยม ไปกันเล
ไปกันเลย
ย และนี่ก็คือ
สวนเฉลิมพระเกียรติ
สวนเฉลิมพระเกียรติ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ
สระสี่เหลี่ยม
สระสี่เหลี่ยมค่ะ
ไว้ออกกำลังกายนะคะ ส่วนใหญ่ คนมีอายุหน่อยก็จะมาออกกำลังกายช่วงเย็นนะคะ
<laughs> คนมีอายุหน่อยนะคะ
วิ่งออกกำลังกาย
และสถานที่ต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปที่อ่างลำพอกไปกันเลย go
Let's go ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกนะคะ เป็นที่สุดท้ายที่เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ เพราะว่านี่ก็มืดแล้วนะคะ
มืดแล้วอะค่ะ เป็นไงคะ สวยมากเลยนะคะ วิว
แต่ในกล้
คนมาเที่ยวเยอะมาก
องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามืดมากมืด และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับคลิปพาเพื่อนๆมาทัวร์ที่อำเภอศีขรภูมิ
ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย